สวัสดีครับทุกคน วันนี้ จะมาโชว์จิ๊กโก๋ครับผม จิ๊กโก๋พิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อฝาบาตรลงยาเขียวนะครับ เป็นไงครับทุกคน สีเขียวเกี่ยวซับนะครับผม ด้านหลัง เป็นไงครับ ตรงนี้ตรงตรง ตรงที่ใส่ห่วงนี่เขาจะตอกนัมเบอร์รายการ ที่ลุ้นเนื้อนะครับ อันนี้รายการที่ห้าสิบสามนะครับผม เนื้อฝาบาตรลงยาพื้นเขียวนะครับผม ในหนึ่งลังจะมีหนึ่งองค์นะครับ สวยๆนะครับ องค์นี้ สีเขียวครับ เหมือนแบรนด์ผู้สร้างครับผม นาแอด คาราบาวครับ โอเคนะครับผม เข้ามาดูกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ